ก็สวัสดีทุกคนด้วยนะฮะ นับตั้งแต่ วินาทีนี้เป็นต้นไปนะครับ raid ได้เริ่มต้นแล้วนะครับไปเข้าไปเลยดีกว่า นี่ให้ทุกคนดูฉากเข้าเกมก่อนนะครับ ความเฟี้ยว ของป้าเอ็นมานะครับ เฮ้ย เข้ามาแล้วอ่ะทุกคนสวยมาก อยากได้จังเลย โอ้โห skill เฮ้ย มีให้ลอง skill ด้วยเหรอ มีให้ลอง skill ด้วยนะครับ ไหนลองสาบสิ ถ้า แปลงร่าง มี cooldown อันนี้เลยคือดี ดีงาม โอ้โห มีตัวนี้ด้วย เดี๋ยวนะ เฮ้ย คืออะไรอ่ะ มันคืออะไรอ่ะ สามารถโต้กลับได้ด้วยเหรอ ใช่ไหม ไหนลองใส่ skill ใส่หน่อย จะได้ลอง ติดไหม ไม่ติดนะครับ โอเค ตายปุ๊บ เฮ้ย เอาว่ะทุกคน หรือว่านี่จะเป็นตัวตอบโต้พ่องู ถ้าเกิดเป็นอย่างนี้จริงๆนะ สงสัยต้องเป็นตัวแบบเอาไว้เคาน์เตอร์พ่องูแน่ๆเลยนะครับ อ่ะ พักการดูไว้ก่อนนะครับ แล้วก็ เดี๋ยวเรามา
今日より
เฮ้ย skin ไทยค่ะ
天界は平和と繁栄の時代を迎える。
เกินไปมุ้ย โอ้สวยเหมือนกันนะเนี่ย แต่ว่ามันดูแบบร้อนๆไปหน่อยเนาะ อ่ะ กิจกรรมก็มา เดี๋ยววันนี้มาดูอัปเดตกันนะครับ ตั้งแต่วินาทีนี้เป็นต้นไปก็คือสามารถเปิดได้แล้ว อย่าลืมกดรับของด้วยนะ ของฟรีนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันว่า โอ้ป้าเอ็นมา ตอนนี้ผมมี rate เริ่มต้นที่ 10% ผมมีอยู่ 126 ใบนะครับ แต่ว่ายังไม่ได้เปิดนะ <laughs> เดี๋ยวไว้มาเปิดใน stream กันนะครับ สัก 1 ทุ่มนะครับ ที่เรานัดกันไว้นะ เอ็นมะ128 เอ้ย 100 ไม่ใช่ 100 12,800 แต้มนะครับ ใครไหวก็จัดไปเลย ซึ่งผมไม่น่ามีนะครับ มาดูกันวันนี้นะครับ raid ได้เข้าแล้วนะสำหรับเอ็นมาเดี๋ยวพาไปดู raid กันแล้วกันเนาะ raid แรก ปึ๊บ ของขวัญ สำหรับเอ็นมะนะครับ คนที่มีตัวละครครบแล้วก็จะได้เริ่มที่ 10% แบบเมื่อกี้นะครับ ถ้ายังก็น่าจะประมาณ 2.5 หรือเปล่า ใช่ไหม rate 10% นี่น่าจะเป็นของเอ็นมะนะ แต่ว่า rate การออก SSR SP เนี่ยน่าจะประมาณเนี่ยของผมอยู่ที่ 3.125 ถ้าเป็นคนที่ตัวละครไม่ครบจะอยู่ที่ 2.5 โอกาสออก SSR SP นะครับ แต่ว่าโอกาสออกตัวละครเอ็นมะเนี่ยจะเริ่มต้นที่ 10% นะครับ อันนี้ไม่เหมือนกันนะ อ่ะ แล้วก็ ของนะครับ อย่างที่รู้กันว่าถ้าเราเปิดครบ 500 ใบจะได้การันตี 100% แน่นอน คือถ้าหลังจาก 500 ใบเป็นต้นไปปุ๊บเนี่ย ตัวละครถ้าเราสุ่มออก SSR SP ปุ๊บจะเป็น เอ็นมะทันที 100% แต่ว่า ก่อนหน้าก็คือ 80% 60% ก็มีโอกาสเยอะแล้วนะ อาจจะออกก่อนหน้านั้นก็ได้นะครับ แต่ถ้าเกิดว่าใครเกลือจนถึง 500 ใบเนี่ย ถ้าสุ่มไปเรื่อยๆจนได้ SSR SP จะต้องเป็นเอ็นมะแน่นอนนะครับ โอเค ประมาณนี้ เก็บไว้ก่อน เดี๋ยวมาลุ้นกันดึกๆนะฮะ มาดูกิจกรรมกันหน่อยว่ามีอะไรบ้างนะครับสำหรับวันนี้นะครับ อันนี้เป็นข้อมูลนะครับจากในกลุ่ม Onmyoji นะครับ แอดมิน มาแปะไว้ให้นะครับ ขอบคุณข้อมูลมากๆเลยนะฮะ ข้อมูลกิจกรรม Enma SP เนี่ยขอเข้าไปดูหน่อยว่ามีอะไรบ้างนะครับ กิจกรรมใหญ่นะอันนี้นะครับสำหรับผู้เล่นใหม่หรือว่าสายฟาร์มเนี่ยเตรียมตัวได้เลยนะครับ ขอข้ามในเรื่องไปก่อนเนาะ ดูของสักนิดนึง มีอะไรเข้ามา
起きて、
ของเยอะอยู่นะ
教え子たち。
มีอะไรเข้ามาบ้าง ของเดิมๆนะเอาจริงๆอันนี้ก็อุ้ยมี skin น้องหนอน เฮ้ยน้องหนอนอุ้ยน่ารัก แต่ผมไม่ชอบน้องหนอนตรงที่ว่ามันดูรุงรังดูอะไรเงี้ย ดูเยอะไปหน่อย แต่ก็ดีนะครับที่มี skin เข้ามาให้ SSR SP เหมือนเดิม มะดำ มี skin บวกกับ SSR SP เหมือนเดิมนะครับ โอเค ถือว่าไม่ได้แย่นะครับ part
未知など。
เก็บลูกไฟก่อน part คือได้อะไร อ๋อ เอฟเฟกนะครับ ของเอ็นมะ อ่ะ กิจกรรมขอผ่านไว้ก่อนแล้วกันนะฮะ มีอะไรเข้ามาอีกขอดูหน่อยโหเยอะมาก กิจกรรมเอ็นมาเยอะมากเลย อันนี้คืออะไร อันนี้คือกิจกรรมเอ็นมาเมื่อกี้ นะครับ อันที่สองนี้น่าจะเป็น raid วะ อันนี้เป็น raid นะครับ อันที่สาม ภาพผนึกความทรงจำนะครับ ได้จากการฟาร์มแล้วก็จากการเปิดนะครับ เปิดยัน นะฮะ โอเค ขอผ่านไปก่อน เรียว summon คืออะไรอะ เฮ้ย อันนี้คืออะไร 48 summon แล้วก็วันเอได้ SP ชิเกียวมี มี limited เอได้ SP ชิเกียวมี in root โอเค แปลว่า 48 ใบ มีโอกาสออก SSR SP อย่างน้อย 1 ตัวใช่ไหม 1 ตัวต้องออกแน่นอนใช่ไหมนี่ไง เฮ้ย เฮ้ย ใช่ไหมเนี่ย คนนี้ เอ็นมาใช่ไหม ถ้าผมดูไม่ผิด นะครับ มีอะไรอีก Demon Encounter นะครับ ได้ของเพิ่มจากการตีบอส ได้เหรียญเพิ่มเหรียญกิวเหรอ จื้อจึ๊บอ๋อ เหรียญกิวเพิ่มนะครับ กิจกรรมดู หลักๆจะเป็น raid กับกิจกรรมใหญ่ก็คือของเอ็นมะนะครับ เห็นว่า Summer Worker Workout ไม่ค่อยดูไม่ค่อยมีอะไรเนาะ นอกจากกิจกรรมใหญ่ ไหนๆก็ไหนๆแล้วไหนเรามาดูตรงเอ็นมากันหน่อยนะครับว่า มีอะไร เพราะว่ากิจกรรมที่เข้ามาเนี่ย ไม่ได้มีอะไรเยอะนะ เอาจริงๆนะครับ พาทัวร์หน่อยแล้วกัน อันนี้คืออะไร อ๋อ อันนี้คือเป็นหน้านี่เฉย อันนี้คือด่านใช่ไหม วิ จะลุยดีไหมยังไม่ได้เตรียมของอะไรเลยอะ อ๋อ เดินนะครับ เดินปุ๊บ เข้าประตู อ๋อ เหมือนคล้ายๆกิจกรรมหนึ่ง อันนี้คืออะไรอะ คือเราต้องเดินมาตรงนี้ เอ้า เดินไม่ได้ แล้วไงต่อ อ๋อ เลือกชิคิงามิ สุดยอดไปเลย ขอนกฮูกแล้วกันนะครับ เดี๋ยวนะ ปึ๊บ แล้วก็เลือกตรงนี้ อ๋อ มันเป็นอย่างนี้นี่เอง อ่ะ น้องคุสะละกันนะครับ แต่ก็ได้แค่2ดาวเนาะ ขอ damage หน่อย damage ขอเป็น เอาโมะแล้วกันนะครับ พี่โมะแรงดี อันนี้จะเป็นร้านค้า โหต้องใช้เงิน อันนี้คือ ของรางวัล อุ้ย อ๋อ มันเล่นเป็นด่าน น่าสนุกดีนะ สามารถซื้อตัวละครได้ โชคุเล ไฟ อ๋อ เรามีแต้ม 20,000 อ่ะ ซื้อได้มากกว่า1เนาะ ขอซื้อนี้1ตัว 3,000 แล้วก็ อันนี้ต้องซื้อไหมเนี่ย 8,000 เยอะไปหน่อยนะ แต่ว่ามันเป็นทรัพยากรนะครับ เผื่อไว้ออโต้ อันนี้ต่อสู้แหละ อ๋อ เราสามารถซื้อตัวเพิ่มได้ โอเค เฮ้ย ทำไมเอ็นมาตีหมู่อะ skill เอ็นมาตีเดียวไม่ใช่เหรอ เราขาดตัวไฟนะตอนนี้นะครับ เดี๋ยวรอน้องนกฮูกแล้วกัน น้องนกฮูกไม่ได้ปลุกพลังด้วย โอเค ได้เพิ่มมา ไฟเยอะมาก มีเอ็นมาคอยเป็นไอ้นี่อยู่นะ แปลว่าผู้เล่นใหม่ก็สามารถเล่นได้นะครับ เพราะว่าตัวละครไม่ได้ใช้ของเราทั้งหมดเนาะ โอเค ได้มา 18,000 ก็ถือว่าใช้ได้อยู่นะ ปึ๊บ ของเยอะอยู่สามารถกลับไปซื้อตัวละครเพิ่มได้ งั้นเราซื้อ โอเทงูดีไหม เฮ้ย ไฟไม่ค่อยมี ซื้อโชโคเลเก็บไว้แล้วกันเนาะ ไอตัวไฟนี่คืออะไรอะ แรมเพจ 30 AP 5 time เฮ้ย ผมไม่รู้มันคืออะไรเก็บไว้ก่อนแล้วกันนะ ยัง <laughs> now no now โอเค คือหลักๆมีอยู่แค่นี้ อ๋อ คือเราต้องเก็บของพวกนี้ให้ครบใช่ไหม ไหนลอง enter ใหม่ สามารถกลับเข้าไปได้ แล้วไงต่อ หินนี่คืออะไร อ๋อ ส่งจดหมายได้ มีทีม แล้วเราต้องไปตรงนี้ อ๋อ ผ่านหินได้ เพิ่งรู้นะครับเนี่ย แต่ตอนนี้เรามีทีม support จริงๆทำ support ทุกตัวเลยก็ได้นะ ให้เอ็นมาตัวเดียวเป็นตัว damage นะครับ ไม่ต้องเอาตัวไอ้นี้ก็ได้นะ
仕置きをしないとダメな。
เอา support ที่ทำให้ทีมยืนอยู่อ่ะ แล้วก็ ให้เอ็นมาเป็นตัว damage ตัวเดียวก็ได้นะ เอ้าลุงปลาทองไม่ได้ใช้ skill เหรอ อือหือ damage 5,000 ก็ไม่ได้แย่นะ ฮิว 3,000 กว่า ก็ไม่ได้แย่นะ <laughs> แล้วทำไมมันเอาแต่น้องนกฮูกเนี่ย โอ้ damage ถ้าไม่มีเอ็นมานี่คือ <laughs> ไม่ได้มี damage เลยนะทีมผมเนี่ย คาโมตายด้วย อย่างเศร้าเลย อันนี้คือ โอเค โอ้โห ได้แสนแต้ม เข้าตรงนี้ได้ไหม เข้าได้นะครับ คืออะไรอ่ะ อ๋อ อันนี้คืออะไร ปึ๊บ ปึ๊บ เอาแล้วไงต่อ จึ๊บ อ้าว หรือว่าผมต้อง เหลืออะไรอีกหนึ่งอันอะ ยังไม่ใช่ตอนนี้ ยังไม่พึ่งอย่าพึ่ง ผมเหลือจดหมายอีกหนึ่งอันอะ หรือว่าต้องซื้อของให้ครบหรือเปล่า ไหนลองซื้อ เกี่ยวไหม ไม่เกี่ยว <laughs> หรือว่ามันต้องทำภารกิจในครบ5หรือเปล่าครับ ปึ๊บ อันนี้มันต้องผ่านยังไงอ่ะ อันนี้เสร็จปึ๊บ อ้าวงงทุกคน เดี๋ยวไปถามเราเพื่อนๆก่อนดีกว่านะ <laughs> ว่ามันเล่นยังไงนะครับ งงนะครับ เดี๋ยวขอไปหาข้อมูลก่อนแล้วกันนะทุกคน อ่ะ เก็บไว้ก่อนแล้วกัน เดี๋ยวมันยาว งงกัน เดี๋ยวไปดูอันอื่นบ้างนะครับ ว่ามีอะไร
未知など恐れること自由と尊厳を。
มีการอัพตรงนี้ด้วย เอาแต้มมาอัพ โอเค เพื่อเพิ่ม damage ให้กับเอ็นมะ
いじめられるの
อันนี้น่าจะเป็นด่านฟาร์มนะครับ
好きなようね。
ฟาร์มจริงด้วย อีโวดีไหม เพราะว่าเราต้องการแต้ม อีโวมาใช้ แรกๆเอา อีโวก่อนดีกว่า
騒ぐな。
อาชูล่า สปีด นำมงเมียวด้วย ล้างสถานะ แล้วก็ชูเทนนกฟ้า เป็นทีมนี้เหรอ เดี๋ยวไว้ต้องทำทีมนะครับ โอเค กิจกรรมที่เล่นประมาณนี้ มีฟาร์มด่าน เก็บของ เอาแต้มนะครับ แล้วก็ไอ้ด่านเมื่อกี้แหละ ที่น่าจะเป็นด่านพิเศษนะครับ เอาไว้เพิ่มแต้มแบบ เขาเรียกว่าอะไรอะ เพิ่มแต้ม เหมือนเป็นด่านเก็บแต้มพิเศษอะประมาณนั้นนะครับ
起きて、教え子たち。
ของที่ซื้อก็อะไรซื้อได้ก็ซื้อไปก่อนนะ หลักๆเนี่ย แนะนำเลยผู้เล่นใหม่เนี่ย อันเนี้ยนะครับ ต้องซื้อนะครับ เพราะว่ามันดี มันทำให้คุณฟาร์มเวลง่ายมากขึ้น วิธีการปลดก็คือเก็บแต้มให้ครบ1ล้านนะครับ อันนี้ก็2ล้าน3หรอ นี่2ล้าน3หรอ ปกติเจอ2ล้านนะ รอบนี้มา2ล้าน3สงสัยแบบผู้เล่นเก็บเร็วเกินไปเขาเลยเพิ่มให้หรือเปล่า นะครับ น่าจะสามารถมาซื้อแต้มพวกเนี้ยมาไว้ฟาร์มต่อได้นะ เนี่ยเห็นปะ
起きて、
ตรงเนี้ย
教え子たち。
ถ้าจำไม่ผิดนะฮะ โอเค ประมาณนี้กิจกรรมเดี๋ยวเราไว้มาอัปเดตนะครับ เพิ่มเติมกันนะครับ สำหรับวันนี้ขอตัวไปแล้วทุกคน บ๊ายบาย ไว้เจอกัน สวัสดีครับ